ในการประชุมสมช.ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกหลังจากที่นายกเข้ามาทำงานก็มีการปรับปรุงแล้วก็มีการประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องของการก่อการร้ายนะครับนายกย้ำนะครับว่าไม่มีการก่อการร้ายแล้วคนที่ก่อการร้ายจะมาทำในประเทศไทยทำไมจะมีก็เพียงคนที่คึกคะนองอยากให้ประเทศชาติเกิดความเสียหายแล้วก็มีปัญหาเท่านั้นขณะที่เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคุณอนุสิทธิ์คุณากรก็บอกนะครับว่าในการประชุมสมช.ครั้งนี้ก็มีการประเมินสถานการณ์รับมือช่วงเทศกาลปีใหม่รองนายกฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ได้เน้นย้ำนะครับให้ฝ่ายความมั่นคงทำงานแบบบูรณาการร่วมกับกระทรวงกลาโหมโดยคสช.ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรที่น่าเป็นห่วงแม้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและย้ำนะครับว่าประเทศไทยยังคงประกาศใช้กฎอัยการศึกต่อไปเพราะไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องยกเลิกเพราะมีคำตอบให้กับประชาชนอยู่แล้วทุกอย่างยังไม่เรียบร้อยและคาดว่าบ้านเมืองยังไม่สงบเพราะฉะนั้นก็ยังมีความจำเป็นต้องประกาศใช้กฎอัยการศึกอยู่แล้วที่สำคัญฝ่ายความมั่นคงได้ให้ความสำคัญในเรื่องของเทศกาลปีใหม่นะครับที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึงยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงภาพรวมเจ็ดปีระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟังเสียงเลขาธิการสมช.ครับ
ครับมันมีคำตอบให้กับประชาชนเยอะนะถ้ายังไม่เรียบร้อยแล้วเราคาดว่าบ้านเมืองจะไม่สงบเนี่ยผมคิดว่าไอ้การมีอยู่เนี่ยก็ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร ยกเว้นคนที่จะ ไปไป เข้าไปเคลื่อนไหวแล้วทำให้เกิดความไม่สงบผมว่าน่าน่าจะเป็นอย่างนั้น